สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นวัน วันเสาร์นะครับ อยู่กับสอศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี เป็นเสาร์แรกของเดือนนะสี่กรกฎาคมก็ช่วงเช้ายังไม่รีวิวขายรถก็มา เช็คหน่อยว่าที่เรารีวิวรถไปมีลูกค้ามีแฟนคลับอยากดูคันไหนบ้างก็จะมาดูคอมเมนต์กันนะว่าเขาดู ดูคันไหนไปบ้าง แล้วก็อยากจะรีวิวคันไหนบ้างนะครับ แล้วก็ผมนัดกับผู้การเป็นต่อว่าจะรีวิวรถหลายคันอยู่วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เอาไว้กัน ได้อะไรมา
ไม่ไม่แน่ใจว่าอะไรครับพอดีมีลูกค้าส่งมาให้นะครับวันนี้เรามา unbox เขาเรียกว่า unbox นะครับ
ฮะ unbox เหรอ
เขาบอกว่าระวังของ ของแตกนะครับซึ่งอะไรไม่รู้อยู่ในนี้นะครับ
อันนี้คืออะไร ส่งมาจากไหน
ส่งมาจากเดี๋ยวนะ ส่งมาจาก เออเขาไม่ได้บอกเขาบอกแค่ว่า คนส่ง คนส่งที่ไหนเขาบอกไหมในในเคอรี่เขาจะบอกที่อยู่ผู้ส่งมาไหม
ฮะ นี่
ไม่มีแต่ชื่อไง อันนี้ ลูกค้าเราลูกค้าเรานะครับ
อ๋อลูกค้าลูกค้าส่งมาให้
ครับ
ส่งอะไร
ท่านเอ่อท่านรองนะครับท่านรองสันตินะครับ
ส่งป้ายมาคืนหรือเปล่า
ส่งป้ายไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ ป้ายป้ายไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าในนี้มีอะไรแต่จริงๆท่านเกริ่นมาแล้วแหละว่าจะส่งจะส่งไข่มาให้เอาง่ายๆนะแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเรามา unbox ให้ดูว่าในในเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างจากเมืองสุราษฎร์นะครับใครๆ
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีใครที่อยากรู้ว่าคืออะไรมาเปิดกล่องพร้อมกันนะครับเอาเปิดยังไงล่ะบัด
ส่งมาไกลไปมันสิมันสิบ่เน่าไปเลยวะเอาบ้างนะ
บ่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 หัวมันสิเป็นยังไงมันเน่าบ่คือ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ unbox ก่อนนะครับ
อ๋อนี่ว่าจะรีวิวรถก็มีของฝากมาส่งพอดี
มีของฝากมาส่งพอดีจาก เคอรี่ส่งมาพอดีนะครับส่งมาจริงๆส่งมาเมื่อสักครู่นี่นะครับก็ดีก็เลยเอาไป
ก็ดีเลย
ไปไว้ข้างหลังนึกว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะแต่พอเออดูชื่อก็เลยว่าอ๋อเป็นของลูกค้านะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าห้ามโยนนี่นะครับ
อ๋อ ย้อนไปแล้ว มันตะกอเนาะ
unbox unbox unbox
อ๋
unbox unbox
อ
มันคืออะไรอ่ะ
บ่รู้คือกันหูแต่ว่าห่อเคอรี่มา
อ๋อคือดี อ่ะ อีกสองกล่องไว้ในนี้นะ
มันคืออย่างไรนี่
unbox unbox
เอาแกะเบิ่ง
มันมีอันนี้อยู่เด้
ฮะ
มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีมันมีชื่อมันมีอันนี้อยู่ นี่
โอ้มีโอ้มีรายละเอียดพร้อมมีคู่มือการใส่พร้อมตัวนี้ว่ามันลดไป
คู่มือการใส่รถคู่มือการใช้นะครับเขาบอกว่าทอดไข่ดาวได้อร่อย
อืม
ต่อจากนั้นเริ่มต้มก็ได้อร่อยเหมือนกันนะครับ
เอาทอดแล้วเอาไปต้ม
เออที่แนวไหนวะ
เนี่ย
บอกนะ
มาว่ะ
น่าจะที่ละอย่างนะ
เอาคนละเมนู
เออคนละเมนูนะครับเขาบอกว่าทำอะไรก็อร่อยอย่างนี้นะประมาณนั้น
เอาเขียนต่อกันเลยสิ
เราก็มาดูนะครับ จากเมืองสุราษฎร์ ท่านผู้ชมคิดว่ามีอะไรครับที่ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อส่วนใหญ่จะเป็นไม้เอก
พามพาม
ขึ้นบนชื่อ ต้องมานานหรือน้ำมุกเลย นะครับนะครับอันบล็อกความกันนะครับจริงๆเออเขาห่อดีเนาะ
คือห่อมาดีแต่ว่ามันดี
อ่านะครับอันนี้บอกว่าคุณแม่ แม่ แม่อะไรเนี่ย แม่เสี่ยมบ่
มัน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 มองไม่ค่อยเห็นหรอกมันเชือกฟาง
อ่านว่าไง เชือกไม่ใช่อนันตาฟาง
เอาวะ
โอ้อ้าวผู้ใดเอาขี้ขี้เกียจมาใส่มาที่นี่
เอ๊ะไม่ใช่ขี้ดินบาทที่นี่ ทำไมของฝากก็ไม่ขี้ดินบาทที่นี่
นี่ครับโอ้ นี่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 
ส่งแกบมาให้
ส่งแกบใส่ดินนะครับมาให้นะครับเพื่อไปปลูกต้นไม้ไม่ใช่
อ่า
นะครับตัวนี้คือ ไข่ไดโนเสาร์
เอ๊ะมันยังนอกไปเนาะ
นี่นะครับของดีเมืองสุราษฎร์นะครับหลายๆท่านคงคงทราบดีนะครับว่ามี หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นของดีขึ้นชื่อนะครับ เป็นไข่เค็มนะครับไข่เค็มไชยานะครับ ท่าน ท่านรองบอกว่านะครับท่านรองบอกผมว่ากว่าจะได้นะครับต่อคิวนานมากนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องส่งส่งเข้ากรุงเทพเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วย นะครับก็ก็เลยแกก็เลยท่านก็เลยไปไปไปต่อคิวซื้อมาให้นะครับประมาณสี่ สี่กล่อง ในนี้ก็จะมีไข่อย่างที่บอก มันพิเศษยังไงนะครับ
เขาก็ห่อแบบนี้
มันพิเศษยังไงใช่ไหมเอาบอก
โอ้โหแล้วนี่ควายมันขี้ดินหมดแล้วนะควายมันปั้นดินมามาแจกกันเลย
มันมีไข่อยู่ยังนี่เอามันเอาดินน้ำมันมาให้กัน ผมจะขออนุญาตนะครับขออนุญาต ปอกเขาเรียกว่าเอาเอาดินออกแล้วกันเนาะในคือในนี้ต้องบอกว่าการมีแกบขี้เถ้านะครับแกบแกบตัวนี้เออเยอะเลยนะครับนี่ครับอยู่ในนี้นะครับเมื่อไข่นี้น่าจะมีสองฟองแต่นอกนั้นเป็นดินหมด
มันก็ยังดินปลูกเนาะ ฮะ
ไม่ใช่ไข่เยอะอยู่ <laughs> แต่โอมาโอมานะครับแล้วทีนี้ในนี้ในในผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ เขาบอกว่านะเขาบอกผมไปดูนะเห็นไหมมันจะเก็บความชื้นเห็นไหมครับ ขนาดกี่วันแล้วส่งมาเนี่ยหลายวันแล้วนี่เห็นไหมดินยังเปียกอยู่เลยนะครับเพราะว่าแกลบตัวนี้นะครับจะช่วยอุ้มความชื้นนะครับของของ ของอ่าดินนะครับตัวนี้มันจะเป็นดินปลวกนะครับดินจอมปลวกไม่ใช่ดิน อันนี้ทั่วไปนะเป็นดินจอมปลวกนะครับที่เขาบอกนะต้นตำรับมัน แล้วทีนี้นะครับไอ้แกลบนี่จะเก็บความชื้นยังไม่พอแกลบนี้ยังมีความเค็มอยู่ด้วยนะครับ ซิมึง
เอาใส่เลยวะ
ว่า
มาปรุงกันบ่
เขาบอกว่าเค็มเนาะ เนี่ยครับแกบก็มีความเค็มอยู่ด้วยเพราะว่าแกบเนี่ยเอามาจากชายทะเลเหมือนกันนะครับนี่ฮะผมขออนุญาตปอกแบบนี้ละลวดนะครับ คือ คือไข่ ไข่ไข่ต้องบอกมันเป็นไข่เป็ดไข่ดิบนะครับผมไม่สามารถที่จะ ไม่ว่าสิเทาะอันออกแตกให้เบิ้งนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้คือผมแค่ อ่าเอาเอาดินนะฮะดินเหนียวนะครับที่ติดอยู่บริเวณเปลือกไข่ตรงนี้ออกให้ดูนะครับ อันนี้เราเหมือนเรารีวิวรถนะครับ
เขาถนอมอาหารหมดตรงนี้นี่ไงหรือว่าเป็นหรือว่า
อ่าเป็นการถนอมอาหารคือคือคือต้องกล่าวไปก่อนนะครับ อันนี้ผมไปไปเจอมาในเน็ตไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับคนชัยยาที่ท่านหรือว่าคนสุราษฎร์ที่ชมอยู่ ไม่ถูกยังไงแก้ไขให้ด้วยนะครับ <laughs> เขาบอกว่าประมาณสักสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยแถวนั้นสมัยนั้นผมสัญญาศักดาเกิดทันพอดี
ไข่นี่สองร้อยปี
ไม่ไม่ไม่ใช่ใคร
อ๋อ
คือคือวิธีนี้วิธีถนอมอาหารมีที่เขาสร้างทางรถไฟอ่ะ
อ๋อ
ชุมพรสุราษฎร์นะสมัยก่อนเขา เขาเขาหาวิธีถนอมไข่เป็ด โดยเอาไข่เนี่ยไปฝังไว้ในดิน ดินดินแต่ว่าเป็นดินที่อยู่เขาเรียกว่าเป็นป่าชายเลนหรือเปล่าที่อยู่อ่าริมริมริมทะเลนะครับ
อ๋อน้ำก่อยนะ
ดินอ่ามันจะเค็มมันจะมีความเค็มที่มันไม่ไม่ใช่เค็มมากนะแต่แล้วก็ฝังไข่ไว้ถนอมอาหารประมาณสิบห้าวันแล้วเอามากินปรากฏว่า รสชาติมันดีแล้วนะครับ มันถนอมอาหารคือมันถนอมไข่ตัวนี้ได้นานพอสมควร และก็รสชาติอย่างที่บอกครับมันมันเอามาทำเมนูได้หลายอย่าง เป็นไข่เค็มนะครับทีนี้ ก็ คือคือทำไมต้องต้องพิเศษอยู่ที่สุราษฎร์เพราะพื้นที่ตรงตรงที่ใส่ต้องเอาไข่ไปฝังอ่ะ มันเป็นพื้นที่ที่มันติดชายทะเลแล้วมัน คือมีที่เดียวอ่ะที่ที่มันฝังดินแล้วฝังแล้วไข่มันมันมีรสชาติคือที่อื่นมันอาจจะเค็มกว่านี้อะไรอย่างนี้นะ
มันพอดี อ๋อ
เออประมาณนั้นนะซึ่งผมก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน นะครับเขาว่ามาเขาว่ามานะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ เอาไข่ เอาไข่ตัวนี้นะครับ ไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ ท่านเขียนมามีทอดมีต้มมีอะไรเยอะแยะนะครับไข่เค็มเมนูไข่เค็มนะครับ ก็นะครับ ถือว่าเป็น เป็นของเขาเรียกว่าของของขึ้นชื่อเมืองสุราษฎร์แล้วก็มีประวัติมีความเป็นมามี story ของเขานะครับ ก็มาถึงอุบลวันนี้มาถึงอุบลเดินทางมาถึงภาคอีสาน เราก็จะไปทำเมนู
อาหารเที่ยงพอดีเลย
อาหารเที่ยง
ได้
นะครับมาดูกันว่าเมนูที่ทำไข่เค็มไชยาเนี่ยมีอะไรบ้างผมยังไม่ได้ปรึกษาแม่บ้านนะว่าจะทำเมนูอะไรบ้าง <laughs> แต่ว่า เจ้านายบอกว่า ให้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 ชมให้ดูว่าเป็นยังไง unbox ให้ดูแล้วไปทำเมนูแล้วหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง ผมไม่ขอส่งให้ท่านกินนะเพราะว่าส่งให้ทุกคนกินไม่ไหวแล้วผมต้องชิมให้ดูครับไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยไม่ใช่อร่อยต้องบอกว่าอร่อย <laughs> เนี่ยก็อร่อยแล้วของของขึ้นชื่อเมืองสุราษฎร์ขนาดนี้นะครับ โอเคนะตัวนี้เป็นไข่เค็มแต่ผมเปื้อนแล้วแหละ นะครับไข่เค็มไชยาก็ต้องขอบคุณนะครับขอบพระคุณ เอาเอาเรียกไงท่านรองหมูดีกว่านะครับท่านรองสันตินะครับผมท่านรองซื้อรถกับเราไป
อ๋อ
นะครับซื้อรถกับเราไป
อ๋อครั้งก่อนท่านก็ส่งอะไรมาให้นะ
ส่ง
น่าจะไม่ผิด
อะไรนะ ไอ้นะไอ้ที่เป็นน้ำน้ำอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
เอาลืมชื่อแล้วสละอ๋อเออสละสละสละบุรีไม่ใช่
อะไรอะสละเหรอ สละอ๋อ เออเออ โอเค
สละ อ่าอันนั้นก็ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะของของของที่ก็ต้องบอกว่า มีน้อยนะครับมีน้อยแล้วก็อร่อยมากครับขอบพระคุณท่าน ท่านรองมากๆนะครับเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือความเขาเรียกว่า คือคือเป็นน้ำใจนะครับเพราะว่าท่านท่านท่านก็ซื้อรถกับเรานะครับเราก็มอบรถให้ท่านนะครับท่านก็บอก ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้านายขอบคุณเสียนายขอบคุณทีมงานเรามากๆนะครับก็เลยอยากตอบแทนอะไรบ้างนะครับท่านก็บอกว่าเออมีของขึ้นชื่อที่ที่ อยู่ที่เมืองสุราษฎร์ก็มีอะไรบ้างแกก็ส่งมาให้เลยนะครับและอันตอนนั้นก็ส่งสละมาให้เนาะอันนี้ก็ส่งไข่เค็มไชยามาสี่กล่องเลย
เดี๋ยวเราต้องส่งหมูยอกลับไปนู่นบ้าง
นะครับ เราส่งหมูยอเมืองอุบลกลับไป
ใช่
<laughs> นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวส่งกลับไปให้ท่านรองนะครับในวันนี้ก็เลยขออนุญาตมามาแกะแกะให้ดูเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยคือส่วนใหญ่ที่เราเห็นตามร้านมันก็จะเป็นไข่ธรรมดาที่วางอยู่เนาะอันนี้ไข่ที่มันดำๆเงี้ยก็เลยว่าเออมันทำไมต้องต้องใส่มาแบบนี้นะครับพอไปดูประวัติเออมี story เหมือนเหมือนเหมือนเรื่องราวที่มันมันก็
ใน ในได้แกะแล้วในรังเนี่ยในกล่องเนี่ยมันมีกี่ฟอง
นั่นสิ มันสิบ่เปื่อนบ่ล่ะ
ฮะ
มันสิบ่เปื่อนบ่ล่ะ
รู้ไหมยัง
หมายถึงว่าแก้วมันเยอะอยู่มันเยอะอยู่นี่เห็นไหม
ฮะ
มันอยู่ข้างๆนี่ไงเนี่ยเห็นไหม
ส่งหมูยอไปท่านจะไม่เขินนะ
ยอหมูยอ
อ๋อนะ
ไม่น่าเล่นเลย
ไม่น่าเล่นเลยใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นไข่แต่เยอะอยู่นะจะประมาณสัก กี่ฟองวะ หนึ่งสองสาม
โลนึงถึงไหม
ไม่น่าถึงเขาบอกไหมจำนวนบอกไม่บอก ไม่ไม่ได้บอกไว้เนี่ยเอาประมาณเออหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดน่าจะประมาณแปดฟองนะเพราะว่ามันมี
อ๋ออ๋อมันเป็น
พื้นที่ว่างอยู่ข้างล่าง
บนบนสีล่างสี
นะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับให้ดูนะครับอ่า
โอเค
ก็นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงเที่ยงก็จะมาทำเมนูให้ได้ ลองดูว่าหน้าตาและก็รสชาติของไข่เค็มไชยาจะเป็นยังไงนะครับ เรามา รอชมกันนะครับศักดาจะคิดว่าจะไปทำเมนูอะไรครับ
ทำของหวานได้ไหม
ของหวานทำไข่เค็มยังไงวะ
หรือว่าทำได้ทุกเมนู
ไม่ไม่ทำไม่ได้ น่า
เอาไปต้มไปทอดอย่างง่ายสุดแล้ว
เดินนะน่าจะน่าจะมีเมนู
ดูว่ามันจะเป็นเหมือนไข่เค็มทั่วไปไหม
มีมีต้มแล้วก็เอามายำนะอร่อยนะครับยำไข่เค็มใช่ยำไข่เค็มเพราะว่าศักดา
เออเออยำไข่เค็ม
ทำแก้มทำกับแก้มบ่อยนะครับ
ดีมากดีมาก
ครับ
งั้นก็ต้องตอนเย็นแล้วทั้งนั้น
นะ <laughs> เมนูเมนูนี้เดี๋ยวไปดูว่าเมนูอะไรบ้างขอบพระคุณท่านรองนะครับนี่คือความเขาเรียกว่าเป็นน้ำใจนะครับน้ำใจของลูกค้าเนาะเราก็ต้องบอกว่านอกจากที่เราจะขายรถให้ลูกค้าแล้วนะครับเราก็ถือว่าเราไปเขาเรียกว่ามี มีญาติเพิ่มขึ้นแล้วกันเนาะ
เออซื้อรถแถมญาติ
มีญาติเพิ่มขึ้นอีกคนนึงนะครับอีกท่านหนึ่งอยู่ที่ ต่างเมืองต่างแดนนะครับผมส่งรถศักดาเนี่ยไปส่งรถสุราษฎร์ส่งรถไหนบ้างนะแต่ก่อน
กระบี่ไหมวัน
กระบี่ด้วย
เออชุมพรหลังสวน
ชุมพรนี่ล่าสุดเนี่ยผมส่งไป
เออ ดีดีนะลงไปทุเรียนยังไม่ยังไม่เป็นหน่วย
ถ้าเป็นเบสเป็นหน่วยแล้วแต่ยังไม่ใหญ่มากเออยังวันหน่วยพันใหญ่
เอาบอกเออยังไม่แอร์เนาะเออ นั่นได้ซุกเนาะ
ครับก็เลยก็เลยนี่เราก็เลยอยากมานะครับขอบพระคุณแล้วก็มา unbox มามาคุยมาเล่า ถึงความประทับใจแล้วกันนะครับว่าลูกค้าที่ซื้อรถไปบางทีเราก็ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าลูกค้าจะต้อง มอบอะไรให้เราเรามอบสิ่งดีๆมอบรถให้ลูกค้าไปใช้นะครับเราก็ถือว่ามอบสิ่งดีๆให้ลูกค้าลูกค้า ประทับใจก็ส่งกลับมาอันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่าเราเราเราพยายามสร้างอยู่ตลอดนะครับสร้างสิ่งนี้เพื่อเพื่อให้เป็นเขาเรียกว่า ความประทับใจแล้วก็การมีน้ำใจซึ่งกันและกันระหว่างระหว่างลูกค้ากับเราเนาะมีความสัมพันธ์เราเราซาบซึ้งใจอย่างมากครับตัวนี้เพราะว่าเราไม่ได้เรียกร้องขออะไรจากจากลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าเต็มใจให้อันนี้คือเรามอบสิ่งที่ดีให้ลูกค้าลูกค้าก็ได้รับรถที่ดีๆไปใช้เราก็ภูมิใจตรงนี้มากๆนะครับ นะก็โอเคเนาะสักดาเนาะเดี๋ยวเราไป
ใช่
ดูว่า
ระหว่างระหว่างให้แม่บ้านทำเราก็ไปรีวิวรถรอทีนี้
ไข่เค็มตรงนี้เพราะ ผมผมเล่นจนมัน
มันจะสุกคามืออีกแล้ว
จะไม่สู้คามือเลยจะน่าจะเป็นยำไข่เค็มยำคามือไปเลยนะครับโอเคนะครับก็ขอบพระคุณ ท่านรองท่านรองหมูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับแทนเจ้านายพอดีเจ้านายติดภารกิจก็เลยขออนุญาตมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มามามา unbox ให้ชมแต่เดี๋ยวไงถ้า ทำเป็นเมนูเสร็จรับรองว่าเจ้านายได้ชิมแน่นอนนะครับได้กินแน่นอนนะครับกินไล่กว่าผมอีกผมว่าเนี่ยไล่ไล่กองอยู่ นะครับ นะโอเคครับก็ขอบพระคุณ ท่านรอง สันติเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมสักดาไหมว่าเราจะ
ไม่เดี๋ยวรอกินตอนเที่ยงเดี๋ยวไปถ่ายรถต่อกันพอดี
รีวิวรถต่อนี้เนาะ โอ้ผมชอบนะ
ก็ทำเสร็จ
คือคือส่งมาหลายวันแล้วนะแต่แต่ความชื้นนะฮะของ เห็นไหม
อืม
ยังยังเปียกๆเหมือนกับเหมือนเอาดินใหม่ๆใส่เลย นะครับ อ๋อเป็นภูมิปัญญาเป็นภูมิปัญญา นะโอเคครับผม
โอเค
อ่ะไปวันนี้ก็ขอลา
ไป
ลาไปก่อน
โอเค
นะครับพบกัน
ขอบคุณมาก
ในถ้าลูกค้าท่านไหนส่งอะไรมาให้เราก็จะขอบคุณทุกๆท่านนะครับ แบบนี้นะครับอาจจะเอามานำเสนอเพราะว่าบางอย่างมันมันมันต้องมี story เนาะอย่างเงี้ยมี
มี story มีเรื่องราว
story มีเรื่องราวเนาะ
โอเค
โอเคครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มือเปื้อนไปล้างมือก่อน เดี๋ยวอำนวยไปล้างเอา
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านรองหมูนะครับ ร้อยตำรวจเอกสันตินะครับส่งไข่เค็มนะครับอร่อยมากจากไชยามาลองชิมนะฮะเดี๋ยวจะลองชิมสักชิ้นนึงต้องบอกว่าวันนี้ทั้งบริษัทเลยนะครับน่าจะได้ชิมไข่เค็มที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อที่สุดเลยนะครับของประเทศไทยนะจากไชยาสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบพระคุณท่านรองหมูมาก นะน้องน้องพลอยต้องชิมนะ รสชาติเนี่ยคือไม่เค็ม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 ปี๊ดจนเกินไปนะรสชาติต้องบอกว่า อร่อยทานกับข้าวเหนียวเนี่ยยิ่ง ยิ่งดีเลยนะที่ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยอร่อยมากนี่ใส่เครื่องมากินทั้งบริษัทเลยขอบคุณท่านรองหมูมากนะครับจากสุราษฎร์ธานีครับมีโอกาสมาเที่ยวอุบล อย่าลืมมา ทาน เนี่ยนี่อาหารอีสานนะฮะ <laughs> อีสานนี่มาจากใต้นะฮะวันนี้อร่อยครับขอบคุณครับ ครับมีโอกาสนะครับมาจำข้าวเหนียวน้ำกันนะครับเนี่ยจำกับไข่ไข่เค็มนี่ครับนะครับจำกับคนเมืองอุบลนะครับร่องหมูครับสวัสดีครับ ครับต้องบอกว่าไข่เค็มเนี่ยนะครับไม่ได้กินง่ายๆนะครับเพราะว่านะครับผมไปดูแล้วนะฮะแม่กิ้มไชยานะฮะเป็นเจ้าแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของอำเภอไชยาทำมาหกสิบปีแล้วนะครับแม่กิ้มสิบหกนะครับริมทางรถไฟนะครับต้องบอกว่าเจ้านี้ขึ้นชื่อมากและรสชาติไม่ผิดหวังจริงๆนะครับขอบพระคุณนะครับท่าน ท่านรองหมูนะครับรองสันตินะครับนำของอร่อยจากสุราษฎร์ธานีส่งตรงถึงอุบลราชธานีนะครับนอกจากจะสนับสนุนรถยนต์แล้วนะครับทำให้ลังลังใหญ่เลยนะป้าเนาะนี่ทอดไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งกล่องนะ
ค่ะ ค่ะถูกต้อง
นะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณรองหมูอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ